เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่กำลังตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ กับการแสดงท่าทีอย่างชัดเจนของยูเครนที่ต้องการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต ซึ่งนาโต้นั้นเป็นองค์การที่เกิดขึ้นเพื่อสกัดกั้นการแผ่อิทธิพลของโซเวียตเดิมนะคะ ในยุคสงครามเย็น ที่วันนี้กลายมาเป็นอีกปัจจัยแห่งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและก็ยูเครน องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นี้นะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หรือว่าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งพันธมิตรทางการทหาร เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการทหารกับประเทศสมาชิก ในกรณีที่ถูกคุกคามจากภายนอก รวมไปถึงการส่งเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นนั้นนะคะ ก็มี สิบสอง ประเทศที่ร่วมลงนามในสนธิสัญญานี้ ก็จะมีหัวเรือใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรค่ะ และรวมด้วยแคนาดา เบลเยียม เดนมาร์ก ฝรั่งเศส ไอซ์แลนด์ อิตาลี ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ และก็โปรตุเกสค่ะ ในปัจจุบันองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือมีประเทศสมาชิก สามสิบ ประเทศค่ะ และถึงแม้ว่าจะสิ้นสุดยุคสงครามเย็นแล้วนั้นก็ตาม หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต แต่หลายๆประเทศก็ยังต้องการที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกในองค์การดังกล่าว โดยหนึ่งในนั้นก็คือประเทศยูเครน และก็เป็นที่น่าจับตานะคะว่าอีกสองประเทศในกลุ่มนอร์ดิกที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การนี้ ก็คือฟินแลนด์และสวีเดน ว่าจะตัดสินใจเข้าร่วมองค์การนี้หรือไม่ ฟินแลนด์นั้นเป็นประเทศในภูมิภาคนอร์ดิกนะคะ ที่มีเขตแดนยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ที่ติดกับรัสเซียค่ะ และในประวัติศาสตร์นั้นก็เคยมีความขัดแย้งกันกับรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตมาก่อน รวมถึงการสู้รบกันระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะคะ แต่ว่าฟินแลนด์ก็เลือกที่จะให้ความร่วมมือกับองค์การพันธมิตรด้านความมั่นคงของตะวันตก แทนการเข้าร่วมเป็นสมาชิกค่ะ และเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้น รัฐบาลฟินแลนด์ก็ได้ตัดสินใจที่จะสั่งซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า พร้อมระบบอาวุธจากทางสหรัฐจำนวนหลายลำ โดยจะนำเครื่องบินรบฝูงนี้เข้าประจำการทดแทนรุ่น เอฟ เอ สิบแปด ที่เก่าล้าสมัย ในส่วนของประเทศฟินแลนด์นะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยว่าฟินแลนด์ยังไม่มีแผนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การนาโตในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างกลุ่มชาติพันธมิตรในยุโรปและก็สหรัฐนะคะในการคว่ำบาตรต่อรัสเซียกับการโจมตียูเครนในครั้งนี้ แล้วก็มีการสำรวจโพลด้วยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ของหนังสือพิมพ์เฮลซิงกิซานอมัตก็พบว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบคำถามนั้นต้องการที่จะให้ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกขององค์การนาโต และอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เห็นด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือไม่แน่ใจ โดยเสียงสนับสนุนให้ฟินแลนด์เข้าร่วมกับนาโตนั้นสูงขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการสำรวจครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และล่าสุดนะคะเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมานั้นจากการประชุมของรัฐสภาและก็ได้มีการลงมติค่ะประธานาธิบดีของฟินแลนด์ก็ได้ตัดสินใจว่าฟินแลนด์จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารเพื่อที่จะไปช่วยยูเครน และนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของฟินแลนด์ค่ะเพื่อโต้ตอบการกระทำของรัสเซียที่มีต่อยูเครนในฐานะที่ฟินแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป แต่ถึงอย่างไรก็ตามแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวอีกนะคะว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่ฟินแลนด์จะสมัครเข้าเป็นสมาชิกใหม่ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตในระหว่างการดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศของเธอค่ะ แต่อาจจะเข้าร่วมในอนาคตหากเสียงส่วนใหญ่ของชาวฟินต้องการ และเมื่อค่ำของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นนะคะประธานาธิบดีนินิสเตอร์ก็ยังกล่าวอีกด้วยค่ะว่าเขาเชื่อมั่นว่าไม่มีเหตุผลใดที่รัสเซียจะเริ่มโจมตีฟินแลนด์ค่ะ